สวัสดีครับผม aodtraveler นะครับก็มาอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้ก็คือ Sea Life 6เมื่อ ครั้งที่แล้วเราก็มา Sea Life 5แล้วนะครับ วันนี้ก็มา Sea Life 6นะครับ Sea Life 6นี้ก็รองรับได้ตั้งแต่ 12 ท่านจนถึง 20 ท่านเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนะครับติดทะเลหาดแสงจันทร์นะครับ ที่นี่ pmy นะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ ที่นี่มี 6 ห้องนอนเลย แต่เราจะเปิด เริ่มต้นที่แค่ 5 ห้อง 5 ห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็คือลานจอดรถนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสระก่อนนะ ตรงนี้คือเล่นน้ำได้นะครับ มีคนตกปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็คือก็ดูธงด้วยนะครับ บางทีก็เทศบาลจะมาปักธงไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่บริเวณนี้เล่นน้ำได้ไม่ค่อยมีการปักธงนะครับ ตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำนะครับ แต่สระว่ายน้ำเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าลงเล่นน้ำได้ก็ลึกอยู่นะครับ ประมาณ1.30 เมตรนะครับ ผมแล้วก็มาในบ้านนะครับ บริเวณบ้านเนี่ยจะกว้างมาก ก็จะมีเก้าอี้โต๊ะเนี่ย ให้จัดเลี้ยงนั่งตรงนี้กันได้นะครับ ปูโต๊ะปูอะไรตรงนี้ได้เลยเราก็มีนี่ครับที่หน้าบ้านนะฮะดูแลตลอดนะครับ24ถ้าลูกค้าอยาก ได้อะไรขาดเหลืออะไรก็แจ้งแม่บ้านได้ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างนะครับ แล้วก็ลังน้ำแข็งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบ้านนะฮะ แอน เชิญครับ ตรงนี้ก็จะเป็น มาครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ ตรงนี้รถสนุกครับเห็นแล้วนะฮะนี่เป็นรถสนุกนะครับ ในบ้านเลยมี5ห้องนอนนะครับ เป็นแบบไหนบ้างคือตรงนี้จะเป็นห้องโถงมีโต๊ะสนุกนะครับ มีคาราโอเกะนะครับ ร้องเพลงคาราโอเกะได้โซฟานะครับ แล้วมาดูนะครับ ฝั่งทางนี้ก่อนเลย ฝั่งทางนี้มี2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ก็คือจะเป็นเตียง5ฟุต2เตียงนอนได้2ท่านนะครับ <coughs> ขอโทษครับไอนิดนึง อันนี้ก็เป็นห้องน้ำห้องโถงนะครับ เป็นห้องรวม นะฮะแต่ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำเนาะ แล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนี้ ห้องนี้ก็เตียง5ฟุต2เตียงเช่นกัน ก็นอนได้4ท่าน นะครับ ก็2ห้องนี้รวมแล้วก็คือ8ท่านนะครับ แต่ ก็นี่ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็คือ เตียง5ฟุต1เตียงนอนได้2ท่านนะครับ แล้วก็ เป็นห้องน้ำในตัวนะครับ นอนได้2ท่านมีห้องน้ำในตัว แล้วก็ ห้องที่4นะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นเตียง5ฟุต1เตียงนะครับ ก็นอนได้2ท่าน อันนี้ห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเสริมนะครับ บางคนมาเกินจากที่เรากำหนดไว้แต่ชอบ ก็เราก็ยินดีครับมีให้ นะแล้วก็โซฟาสวยๆนะครับ ก็คาราโอเกะเครื่องเสียงพร้อมทีวีจอใหญ่มากครับ ห้องที่5เตียงก็นอนได้2ท่านนะครับ รวมแล้วนะครับ5ห้องนอนนะครับ ในบ้านนี้5ห้องนอน อันนี้ ห้องที่3 4 5เนี่ยนอนได้ห้องละ2ท่านนะ3ห้อง ก็จะเป็นเท่าไหร่2 4 6แล้ว ฝั่งโน้นนอนได้อีก8 6กับ8ก็เป็น14นะครับ เริ่มต้นที่14ท่าน สำหรับ5ห้องนอนแต่จริงๆแล้ว ที่นี่มี6ห้องนอนนะครับ แล้วก็มาดูครัวนะครับ ครัวก็สามารถประกอบอาหารได้นะครับ แล้วก็ออกมาข้างหลังก็จะเป็นห้องนอนห้องที่6นะครับ ห้องนอนที่6ก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ1ห้อง แล้วก็ ห้องนอนอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ครับก็นอนได้อีก2ท่านก็จะเป็น16ท่านนะครับแต่ว่าเสริมได้แต่ละห้องก็เสริมได้นะครับ ก็เสริมได้20คนนะครับแต่ว่าบางทีก็เคยมีนะครับลูกค้ามา25ท่านอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าบ้านหลังนี้ก็ รองรับกับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาพักผ่อน ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็หลังนี้รองรับได้หลายท่านนะครับก็มีกิจกรรมมีคาราโอเกะมีโต๊ะสนุกนะครับมีสระว่ายน้ำนะฮะแล้วก็ ติดชายหาดเลยนะครับตรงนี้ชายหาดก็ลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ว่าก็ดูแลบุตรหลานท่านนิดหน่อยนะครับ และนี่ก็เป็นระเบียงด้านบนนะครับเดินขึ้นไปชมวิวได้หรือว่า จะนั่งดื่มนั่งอะไรกันแบบ ชิลๆสบายๆก็ ตรงนี้ได้อยู่นะครับ ครับผมแล้วก็นี่นะครับบ้านหลังนี้คือ Sea Life 6นะครับอยู่ที่หาดแสงจันทร์นะครับตรงนี้ก็เรียกว่าหาด pmy นะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด6ห้องนอนเลยนะครับแต่เราจะเปิดให้5ห้องนอนก่อนสำหรับ13ท่านนะฮะแต่ถ้าเกิดมาเกินจากนั้นเราก็จะเปิดเพิ่มให้อีกห้องหนึ่งนะครับ ได้16ท่านถึง20ท่านเลย ก็มาคุยกันนะครับทางเพจนะครับ วันนี้aodtraveler นะครับถ้ามีบ้านหลังใหม่ๆผมก็จะมาแนะนำนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการจองของคุณลูกค้านะครับผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังนี้หรือหลังไหนๆนะครับก็ยินดีรับคำติชมนะครับแล้วก็จะพัฒนาต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย